กิจกรรมเตรียมความพร้อม เรื่องเล่นเกมภาพกับเงา สำหรับเด็กช่วงอายุ สองถึงสาม ขวบ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูธรจะพาเด็กๆมาเล่นเกมนะคะ เกมจับคู่ภาพเงานะคะ เด็กๆคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าภาพแรกจะเป็นภาพอะไร บ้านหลังที่หนึ่งนะคะ บ้านหลังที่หนึ่ง เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าบ้านมีลักษณะเป็นเช่นไรนะคะ คุณครูธรก็จะมีเงาให้เด็กๆได้เลือกนะคะ สอง สาม เด็กๆสังเกตดูสิคะ บ้านหลังที่หนึ่งเหมือนกับเงาบ้านหลังไหนคะ เย้ เด็กๆตอบถูกแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เยี่ยมค่ะ เด็กๆคะ ต่อไปเรามาดูบ้านหลังที่สองนะคะ บ้านหลังที่สอง คุณครูธรก็จะมีเงาให้เด็กๆได้เลือกเหมือนเดิมนะคะ หลังที่หนึ่ง สอง สาม งานนี้คุณครูธรให้เด็กๆสังเกตบริเวณบ้านนะคะ บ้านหลังที่สอง หลังไหนนะ มีพระอาทิตย์ มีก้อนเมฆ และมีต้นไม้สองต้น ติ๊กตอก ติ๊กตอก หลังไหนนะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ ปิ๊ง นี่ค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เด็กๆเก่งมากค่ะ เด็กๆคะ เราดูไปแล้วบ้านสองหลังใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ครูธรก็จะมีบ้านหลังสุดท้ายหลังที่สามค่ะ ครูธรก็จะมีเงาบ้านเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ หลังไหนคะ คุณครูธรนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ บ้านหลังไหนนะ ที่จะเป็นหลังคารูปทรง เด็กๆสังเกตหรือยังคะ เห็นหรือยังคะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยลูกหาก็ได้นะคะ อ๋อ เด็กๆเจอแล้วเหรอคะ เยี่ยมมากค่ะ เด็กๆเก่งมากค่ะ สุดยอด เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากเราได้ ฝึกสังเกตภาพกับเงากันแล้ว เด็กๆตอบถูกกันบ้างไหมคะ ถ้ายังตอบไม่ถูกนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกทบทวนใหม่นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
กิจกรรมเตรียมความพร้อม เรื่องเล่นเกมภาพกับเงา เด็กๆสามารถจำแนก จับคู่ภาพและเงาได้ ฝึกสมาธิ และยังส่งเสริม อี เอฟ ทักษะด้านความสัมพันธ์มือและตา ทักษะการสื่อสาร และการสังเกตและจำแนกภาพค่ะ